คู่ตรงกลางระหว่างหัวใจ รักที่ใครใฝ่ฝัน ชั่ววัน ประกาศร้อนใจ
คุณสร้อยจะคอยนานนะกระหม่อม
รักแม้เกิดจากใจ แล้วใครใครเล่าจะ
ฉันอยากจะจดจำภาพสวยๆพวกนี้ ให้อยู่กับฉันไปอีกนานแสนนานเลยนะนายเล็ก
รัก ที่จะ
ท่านหญิง จะได้เสด็จมาที่นี่อีกแน่ๆกระหม่อม
ใครหมาย รักต้องมีเจ้าของ
คงไม่หรอก จะมาใช้เงินฟุ่มเฟือยอย่างนี้ก็เกรงใจท่านพี่
มีคู่ครองความกาย ใจ
กระหม่อมว่า ท่านหญิงจะคงได้เสด็จมา
รักนั้นมีมนต์
โดยที่ไม่ต้องรบกวนท่านพจน์
ผู้คน
ยังไงล่ะ
แย่งกันใฝ่หา
เงินเดือนของฉันก็ไม่พอที่จะมาเที่ยวอย่างนี้หรอก
รักเพียงเวลา
แต่ก็ ขอบใจนายเล็กนะ ฉันถือว่าคำพูดของนายเล็กเป็นคำอวยพรก็แล้วกัน
รัก รักนั้นมีมนต์ ผู้คนแย่งกันจับจอง รักที่ฉันปอง รักจริง